กาแฟแฮปปี้แมนส่วนผสมสำคัญกาแฟส่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วยลดอาการเครียดส่วยลดอาการงุนงิดส่วยชะลอวัยส่วยกระตุ้นความจำส่วยเพิ่มการเผาผลาญส่วยให้ในหางกก่สดซ่นส่วยลดอาการซึมเศร้าส่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดส่วยป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวแอ r อา n i จินิน ช่วยเพิ่มการสร้างและการล้างฮอร์โมนจากตอมใต้สมองส่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดส่วยเสริมภูมิคุ้มกันเผาผ่านไขมันส่วนเกินที่สะสมในหางกก่ส่วยเสริมความตื่นตัวของหางกายและจิตใจส่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่บอดีคิงดมส่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศช่วยบำรุงฮอร์โมนของเพศชายส่วยบำรุงเลือดแก้อาการปวดเมื่อยปวดตามข้อและการเมื่อยล้าส่วยขับล่างสามผิษเป็นยาอายุวัฒนะส่วยแก้อาการจุกเสียดเจ็บท้อง ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสเปล่งปังช่วยบำรุงประสาทช่วยหักษาโรคภูมิแพ้ช่วยแก้ท้องอืดช่วยแก้อาการตุขาวช่วยแก้อาการประจำเดือนมาบุบปกติช่วยหักษาโรคกา้เกลือนและการติดเสื้อทั้งผิวหนังที่เกิดจากเสื้อหลาช่วยหักษาโรคเกาแอลกูตาลินช่วยบำรุงสมองช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นโดยการเพิ่มจํานวนเม็ดเลือดขาวช่วยการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ ส่วยสมแซมส่วนทีพิษปกติของหางกายส่วยลุตอาการออนล้าของกามซีนส่วยขับล่างสารผิดสารแอมโมเนียที่เกิดจากการเห็ดเวียกนักของสมองโกจิเบอรี่เกาจี้เห็ดไ้ระบบต่างๆในหางกายเห็ดเวียกได้ดีขึ้นแก้อาการออนเพียส่วยเสริมภูมิคุ้มกันและต้านทานตัววัดส่วยให้หวัวใจแข็งแรงส่วยให้เม็ดเลือดแข็งแรงเพิ่มขึ้นส่วยระบบเจริญพันธ์ ส่วยเพิ่มปริมาณน้ำอสุจิน้ำอสุจิไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นยืดเวลาในการล้างอสุจิส่วยลดอาการปวดห้าของมีญิ้งถือผาส่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณบำรุงตับบำรุงไตโสมส่วยบำรุงเลือดบำรุงกำลังส่วยบำรุงทางกายส่วยฟื้นฟูสมรรถภาพของคนป่วยส่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้กับทานสายส่วยลดความดันเลือดสูงและต่ำส่วยแก้อาการเบื่ออาหารส่วยแก้อาการหน้ามืดเป็นลม ช่วยแก้อากาศอ่อนเพลียช่วยเนื้อเยื่อดูดซึมออกซิเจนได้ดีขึ้นช่วยลุอาการผมลนช่วยป้องกันและหักษาโรคเบาหวานมีฤทธิ์ต้านมะเร็งช่วยบำรุงสมองและระบบควมจำสารสกัดจากถังเศร้าช่วยต้านและยับยั้งการแพร่ลามของเซลล์มะเร็งและเนื้องอกช่วยลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดช่วยลดความดันเลือดช่วยหักษาความสมดุลของฮอร์โมนและระบบภูมิคุ้มกันของ่างกายช่วยฟื้นฟูระบบการทำงานของหมากไข่หลัง ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศสำหรับท่านสายช่วยกันไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้นช่วยบำรุงหลอดเลือดช่วยป้องกันโรคค้มจำเสื่อมช่วยลดการตายของเซลล์สมองช่วยแก้อาการไอซํำเหือช่วยบรรเทาและหากษาอาการโรคหอบหืดช่วยแก้วรรณโลกช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดช่วยป้องกันไขมันบบดีบให้เกาะติดในหลอดเลือดช่วยบำรุงและเพิ่มประสิทธิภาพของตับและไตให้ดีขึนเฮลินจือ ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านการอักเสบช่วยลดความดันในเลือดลดไขมันในเลือดป้องกันเส้นประสาทเสื่อมช่วยระบบทางเดินปัสสาวะให้ดีขึ้นบำรุงหัวใจชะลอความแก่ซิงแอมิโนโอแอซิสเลตกระตุ้นการเจริญเติบโตของ่างกายและช่วยสร้าง DNA และช่วยกระตุ้นการเหตุเวกข,ของตอมใต้สมองช่วยแก้ไขการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของทางสายกระตุ้นการเหตุเวียกข,ของระบบประสาท ช่วยสมแซมส่วนต่างๆของร่างกายช่วยให้ม้วนกระดูกแข็งแหงใบแปะกล้วยช่วยลดอาการโรคสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ช่วยลดอาการอุดตันของเส้นเลือดช่วยป้องกันการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเฮ็ดให้เลือดไปรอเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นและอวัยวะต่างๆของร่างกายได้ดีช่วยในเรื่องของการยนตนสมรรถภาพทางเพศช่วยต้านอนุมูลอิสระสั้นเลือดช่วยให้ผิวกระจ่างใสลูทีน เต็ตหนาทีช่วยให้การเบ่งเห็นได้ดีขึ้นลดความเสี่ยงการเป็นโรคเต้ากระจกข,ของผู้สูงอายุ่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคจุดหับภาพเสื่อมช่วยลดโรคมะเร็งเต้านมในมีนิงกลุ่มที่มีความเสี่ยงวิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงช่วยปกป้องเซลล์ช่วยชะลอความแก่เป็นตัวสร้างคอลลาเจนช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่งตางๆช่วยป้องกันเลือดออกตามฟันแข้วช่วยป้องกันการที่เชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ช่วยลดการเกิดเส้นเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำวิตามินเอช่วยสร้างภูมิต้านทานต่อการติดเสื้อในระบบหายใจช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบิ่งเห็นช่วยสร้างเม็ดสีที่มีคุณสมบัติไวตัวแสงช่วยลดจุดด่างดำลดห้อยแผลสิวที่ผิวหนังได้ดีขึ้นส่งเสริมการเจริญเติบโตของทางกายผิวพรรณแข่วเงื่อและเพิ่มการแข็งแห้งของกระดูกหักษาโรคถุงลมโพงและไท้อยเป็นผิดป้องกันโรคเลือดจางช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงให้ดีขึ้น ประโยชน์ของวิตามิน B6 ช่วยใหย่หางกายสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้นเซนโปรตีนและไขมันช่วยลดการอักเสบต่างๆเซนการอักเสบของผิวหนังที่เกิดจากการอักเสบของตอมไขมันช่วยลดอาการปากแห้งและปัญหาที่เกี่ยวกับการปัสสาวะซึ่งมีสาเหตุมาจากกินยาต้านอาการซึมเศร้าช่วยลดอาการตีนจังขาจังมือมือช่วยลดอาการปวดห้างและยังเป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติอีก จัดจำหน่ายโดยบริษัทโอโหลาวขาเข้าขาออกจำกัดผู้เดียวสถานที่ตั้งอยู่บ้านสารคามเหนือเมืองหาดไซฟ,ฟองนครหลวงวิจันโทร0 2 0 5 5 2 2 8 9 4 5 0 2 0 5 2 3 5 5 5 5 6 5และฟังไทยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์0943652879